สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Dx Gosei Great อุ้ยขอโทษ โดรุโดรุอืมมีรีวิวหุ่นยนต์โกเซเกรดด้วยเหรอเนี่ยดีจังเลยแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเราบ้างล่ะคุณมาจากกระบวนการอะไรครับโอ้หน้าอย่างนี้ดูไม่ออกเหรอก็โกออนเจอร์นะสิเอ๊ใช่เหรอครับทำไมมันดูเล็กๆแม่หลอกไม่ได้ซะแล้วจริงๆเราคือเออหุ่นยนต์แบบพิเศษนะเป็นลายพิเศษของทกคิวเจอร์แต่เป็นลวดลายจากโกออนเจอร์งงไหมอัธยาดูรีวิวก็ลอง request กันมาเผื่อพี่รีวิวแมนเขาจะรีวิวทกคิวเจอร์หรือโกออนเจอร์บ้างแต่ก่อนจะไปดูรีวิวตัวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe พี่รีวิวแมนเขาก่อนและกดตัวไอบริเวณนี้ไปดูหุ่นเซนไตเก่าๆหลายตัวได้เลยนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยโดรุโดรุ เสื้อยืดรีวิวแมนลายใหม่สุดเท่ เพียงตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิเศษสองตัวห้าร้อยห้าสิบห้าบาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แฟนเพจรีวิวแมน ครับผมไม่ได้รีวิวเซนไตน่าจะนานพอสมควรเลยนะและทำไมถึงเอาหุ่นเซนไตขบวนการนี้มานะครับก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษอีกนั่นแหละ <laughs> เนื่องจากขบวนการนี้ยังไม่ได้ฉายในไทยสักทีนะครับลองลองเช็คเสียงกันหน่อยนะใครอยากดูขบวนการนี้ให้ฉายในไทยแบบภาคไทยบ้างลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ <laughs> อยากรู้ว่ามีคนอยากดูเยอะไหมพี่แมนอยากดูนะเป็นหนึ่งในคนที่อยากดูแบบภาคไทยนะครับเผื่อจะได้ภาคด้วย <laughs> นั่นเองนะฮะอ่ะมาดูกันหุ่นยนต์ขบวนการนี้นะครับมันจะมีจุดเด่นต่างจากขบวนการอื่นซึ่งเขาจะเน้นไปที่ header หรือว่าหัวของบรรดาเหล่าหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรยังไงสิเดี๋ยวค่อยมาดูไปพร้อมกันนะครับมาตอนนี้เรามาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันก่อนดีกว่าสีแดงบิ๊กเบิ้มไว้ท้ายสุดแล้วกันเนาะเอาอันนี้ก่อนโกเซไทเกอร์นะครับต้นแบบก็น่าจะเห็นกันอยู่นะฮะมาจากเสือเขี้ยวดาบนั่นเองนะครับซึ่งเสือเขี้ยวดาบเนี่ยหลายคนก็อาจจะคุ้นแล้วสำหรับหุ่นยนต์เซนไตนะก็คือจูเรนเจอร์นั่นเองสีเหลืองเหมือนกันด้วย <laughs> เป็นเสือเขี้ยวดาบเหมือนกันด้วยนะครับเซเบอร์ทูไทเกอร์นะฮะอ่าท่านน่ะอ้าปากได้ด้วยนะนี่ โอ้ นี่นะฮะอ่าหุบได้นะครับส่วนของ header ที่ว่าคืออะไรคือนี่ไง เปาะแปะนี่มันถอดออกอย่างนี้ได้มันเปลี่ยนหัวได้ head ก็คือหัวนะครับ header นะฮะอ่ะใส่กลับไปปั๊บนี่ลำตัวนะฮะปั๊บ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 มีขากระจิ้วริ้วกระจอยร่อยอยู่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เป็นตีนตะขาบนะครับ อ่าปั๊บปั๊บปั๊บมีล้อฮะนี่ขายข้างกันอยู่นี้นะครับ ปั๊บปั๊บด้านบนตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์อ่าไว้เวลา ขั้นตอนในการกลายเป็นหุ่นยนต์และกลายร่างคืนอันนี้นี่เองนะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ ฟ้าฟ้าฟ้าสามารถวิ่งได้เพราะมีล้อเนอะว้ายขอโทษ นี่นะฮะนี่นะ วิ่งได้ครับแต่จะไม่ฉิวแต่ก็วิ่งได้นะอ่ามาตัวต่อไป โกเซฟินิกซ์นะครับ ปั๊บ ปากนี่อ่าได้ นะครับ นี่ให้กดลงมาอย่างนี้แน่นอนถอดหัวได้หมดทุกตัวเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ header นะฮะ ปั๊บ หน้าตาน้องนะฮะอันนี้เป็นปีกของน้องนะครับ นี่เป็นปีกของน้องสองอันซึ่งปีกเนี่ยมันจะตั้งเฉียงๆประมาณนี้แหละมันไม่ได้ตั้งโต๊ะมันดันสุดก็ได้แค่นี้นะฮะสุดมันก็ยังไม่ตรงอยู่พี่แม้ว่าน่าจะประมาณนี้มันลงล็อกแก๊กของมันนะฮะ มีเสียงฟ้าร้องนิดๆอย่าตกใจนะครับ <laughs> อ่าตรงนี้มีล้อ นะฮะ มีล้อเหมือนกันครับแปลว่าต้องแล่นได้ลองดู ประมาณหนึ่งไม่ฉิวครับ อ่าต่อมา มาดูคุณฉลามครับนี่ฉลามบุกสู้ชีวิตนะฮะตัวนี้จะมีปัญหานิดนึงอ่ะของทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเพราะไม่มีกล่องเนาะแล้วก็จะเห็นว่ามันมีรอยนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วนะครับหัวกับตัวจริงๆสีมันต้องไปไปในโทนเดียวกันกลืนกันไปเลยแต่ว่าอันนี้จะ มันก็โทนเดียวกันแหละแต่ว่าอันนี้จะเป็นน้ำเงินเข้มนะฮะอันนี้เป็นน้ำเงินออกสว่างหน่อยนะฮะเห็นไหมจะคอนทราสต์กันอยู่นะครับดูด้านนี้อาจจะกลืนๆกันไปได้แต่พอเห็นเต็มๆอย่างนี้เห็นชัดเลยว่าสีมันต่างกันนะครับ เอออาปากได้นะฮะ แน่นอนว่าต้องถอดได้นี่นะครับ นี่เป็นล้อเหมือนกันครับอันนี้เป็นหางนะครับ ฟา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  โอเคไหนมาลองเทส ไปเลยฉลามบุก อุ้ยฉลามฉิว อ่าฉลามฉิวฉลามฉิวอ่า ได้อยู่ลื่นไหลอยู่ลื่นไหลอยู่ตัวอื่นไม่ลื่นไหลเท่าฉลามนะฮะอ่าแปลว่าต้องว่ายน้ำไว <laughs> อ่ะต่อมาตัวนี้นี่ชอบชอบรองมาจากมังกรเลยหรือว่าพอๆกันให้พอๆกันดีกว่าทำไมถึงชอบตัวนี้รู้ไหมครับตัวนี้ชื่อว่าโกเซสเน็กนะฮะเมื่อกี้โกเซชาร์กนะฮะโกเซสเน็ก snake คืองูนั่นเองครับนี่ดูดิหน้าตาของพี่งูเอฟอฟอฟออ๋อต้องเงยอย่างนี้เอ ฉกกะอ้างูฉก <laughs> นะฮะมันมีเขี้ยวด้วยแต่เขี้ยวดูกุดๆไงก็ไม่รู้นะลูกนะจะฉกใครเข้าไหมเนี่ยโอ้ยลูกเอ้ย <laughs> นะดูหน้าตาดูเบื่อเบื่อโลกมากเลยดูง่วงนอนนะฮะหน้าตาลูกนะฮะ ฟอฟอนะครับอ่ะที่ชอบคืออะไรนี่นี่มันยาวนะมันยาวแป๊ะแป๊ะเหมือนรถไฟเลยนะครับ มันมาจากรถไฟนั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้นะฮะต้นแบบของเขา ด้านบนเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้มีสัญลักษณ์เหมือนกันกับไทเกอร์ มีตาสัญลักษณ์โกเซเจอร์อยู่นะครับด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ มาโอเคที่ชอบคือมันยาวเนาะพอมันยาวแล้วเขาบอกว่าเขาคือ snake เขาคืองูจุดเด่นของงูคืออะไรคือการเลื้อยถูกไหมการเลื้อยยึกยึกยึกแปลว่าอย่างน้อยมันต้องทำให้เสมือนเลื้อยได้บ้างนิดหน่อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันดูกระดึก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 เอ้ยมันเลื้อยได้ เฟี้ยวมากเลยนะเนี่ย ดึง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  ดึงดึง <laughs> คือข้อตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ไงเห็นปะมันโยกแบบมันโยกอย่างนี้ได้เนี่ยมันโยกไขว้กันอย่างนี้ได้ปั๊บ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  เนี่ย ถึงมันอาจจะไม่พริ้วสุดก็เถอะแต่พอสะบัดอย่างนี้แล้วมันก็ดูมันก็ดูสวยดีนะก็ดูเหมือนเป็นงู จริงๆเอ้งูหรือปลาไหลงูสิ <laughs> นะฮะ เพียงแต่ว่าข้อนี้ข้อใหญ่สุดเนี้ยจะจะโยกไม่ได้จะโยกได้แค่สามข้อท้ายเนี่ย ชอบมากเบยนะครับอ่าโอเค ต่อมาไปหลบอยู่กับเพื่อนๆมาดูพี่ใหญ่สีแดงของเราโกเซดราก้อนหรือมังกรนั่นเองครับใหญ่สุดเลยนี่นะฮะปากอ้าได้ อ่าถอดได้ อาจารย์ปั๊บปั๊บนี่ไงฮะ เมื่อกี้เราถอดงูให้ดูยังวะ ถอดได้นี่นะฮะ สีแดงสวยสดใสมากฮะ แล้วก็มีสีเหลืองตัดนะครับผม นี่มีขาวมังกรตรงนี้โยกได้ ปั๊บเอาไว้อย่างนี้เอาไว้พุ่งชนจิ้มจึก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  <laughs> อ่ะโอเคอันนี้เท้าของคุณมังกรนะครับ ฝาปีกของคุณมังกรครับ จะมีตุ่ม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 เต็มไปหมดเลยไอ้ตุ่มตุ่มพวกเนี้ยมันไว้ต่อ header ไงซึ่งมันเป็นขั้นตอนในการรวมร่างเป็นร่างอื่นๆนั่นเองครับตุ่มตุ่มพวกนี้มันก็มีหมดนะเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้มี นี่ก็มีนะครับมีหมดนะฮะอันนี้เป็นหางของคุณมังกรครับ ป๊าบ ด้านล่างเป็นแบบนี้ครับคุณมังกรก็มีล้อเหมือนกันครับ อ่ามีสามล้อนะฮะ สามล้อดูที่จะฉิวไหม อุ้ยฉิวผลักนิดเดียวเข้าไปแล้ว อ๋อฉิวฉิวฉิว แม่สมกับเป็นคุณมังกรนะครับเออ โกเซดราก้อนนะครับเข้าฉายไทยเร็วๆเถอะอยากดูอยากพากด้วย <laughs> อ่ะเอามาครับผมถ้าเป็นในหนังใช่ไหมเขาก็จะต้องเอางูมาก่อนเงงเงงเงงเงแล้วก็หดอันนี้เข้าไปครับอิชนี่แบบนี้เดิมมันอยู่อย่างนี้นะฮะหดเข้าไปอิชแล้วก็ฟ้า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 เนี่ยทำให้ตัวมาอยู่ในลักษณะนี้ ปึ๊บดังแก๊กอย่างนี้ข้างนี้ก็ให้มันล็อกดังแก๊กเหมือนกันปึ๊บนี่แบบนี้แล้วใช่ไหมครับต่อมาครับไทเกอร์มา ฟ้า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 นี่ช่องนี้เสียบไทเกอร์เข้าไปเลย นี่แบบนี้ ให้ดังแก๊กจะล็อกเข้าข้างในแล้วต่อมาครับยืน นี่อ่าให้มันดังแก๊ก ตรงเนี้ยที่บอกทีแรกเห็นไหมมันจะมีตัวเนี้ยมันคือมันล็อกอยู่นั่นเองนะครับเห็นปะเห็นไหมนี่นี่ เหมือนกันเหมือนกัน มันล็อกไว้อยู่นะครับ ไว้เวลาเราคืนเนี่ยเราต้องกดดึงปลดล็อกอันนี้ขึ้นมาแล้วถึงปัดลงอย่างนี้นะฮะอย่าไปขืนอย่าไปฝืนเดี๋ยวพังอย่างนี้ปึ๊บ นี่นะฮะโอเค เสร็จไปแล้วช่วงล่างมาดูช่วงบนกันดราก้อนครับ นี่ดูตรงนี้เห็นไหมมีลูกศรบอกอยู่ชัดเจนเลยว่าให้เสียบเป็นทิศทางนี้นะฮะมันจะมีตัวสไลด์ล็อกตรงนี้นี่นะฮะแล้วก็ ไอ้นี่ ชอบอย่างนี้มากเลยปกติไม่มีถ้าจำไม่ผิดไม่มีนะว่า ในการเสียบข้างบนโดยการสไลด์เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเวลาปลดออกดูตรงนี้ นี่นี่นี่มันจะมีลูกศรบอกเหมือนกันนะฮะให้เอาลงกดลงมาอย่างนี้นะฮะ แล้วค่อยสไลด์ ออกมาอย่างนี้อ่านะครับอ่าดูอีกทีนะสไลด์เข้าไปเลยนะอย่างนี้นะ ฟ้าบนี่ล็อกดังกึกเรียบร้อยนะครับอ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้ยังไม่เสร็จฮะเราต้องถอด คอออกมาอ่าถอด หางออกมาอ่าโอเคเป็นแบบนี้แล้วมาดูส่วนคอครับส่วนคอก็จะมีหัวถอดหัวออกด้วย อัจฉพับและมาติดตรงหน้าอกอัจฉพับนี่อย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อมามาดูชิ้นส่วนหางกับคอเนี่ยที่เราดึงออกมานะฮะมันจะมีช่องเห็นไหมมันจะมีเว้าป้านๆไว้อยู่วิธีติดนะครับ อ่าให้เราเอาสลับกันดำไว้ข้างบนแดงให้มันให้มันให้มันค่อยๆกันอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะฮะดำแดงอย่างนี้นะครับมาเป็นแบบนี้นะ นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคต่อมาครับอันนี้ฮะเรามาติดข้างหลังครับนี่นะตัวล็อกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคประมาณนี้พักไว้ก่อน เรามาดูฉลามกับฟินิกซ์อ่ามาดูคุณฉลามก่อนนะครับคุณฉลามนะครับหางตรงนี้แหกหางเข้ามาปั๊บและพับออกมาให้สุด พับมาให้สุดจะเห็นลวดลายแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะ ต่อมาฉลามติดฝั่งนี้นะครับ เอชนี่แบบนี้นะ คุณนกฟินิกซ์ไม่ยากเลยพับลง พับลงแบบนี้ให้สุดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ติดเข้าตรงนี้ อ่าลืมดินะพี่ดูแมนลืมอีกแล้วคือลืมเก็บล้อไงล้อฮะพับลงไปก่อนพับลงไปก่อนนะครับอ่าโอเค อันนี้ด้วยฮะ พับเข้าตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้พับไม่ได้นะโอเค พับ แบบนี้ฮะ พัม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 โอเคหลังจากเสร็จเกือบหมดแล้วกลายเป็นหุ่นยนต์หัวขาด <laughs> มีแต่ต่อตรงนี้นะฮะอ่ะเราเอาอันนี้ออกมาหลบมาทางนี้ก่อนนะครับเผาและกดตรงนี้พามนี่ว่าโอ้ยังชอบเลยนี่เดิมมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนี่นี่ อันนี้ก็เป็นความเฟี้ยวฟ้าวที่พี่แมนชอบสำหรับหุ่นยนต์โกเซเจอร์นะ Gosei Great เนี่ยกดปั๊บนี่อ่ามีอะไรเด้งออกมาด้วยให้ดูอีกที ปั๊บไอ้ยะอ่าตาเอออกมาเลย พามอ๋อชอบการหมุนนี่มากนะฮะต่อมา เขาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอย่างนี้เพื่อที่จะมาปิดตรงนี้เหมือนเป็นการล็อกล็อกแบบล็อกเบาๆไม่ได้ล็อกแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับประมาณนี้ต่อมาหัวเขาเนี่ย อันนี้มีปีกเห็นไหมมีปีกเอามาตั้งให้มันเฉียงๆอย่างนี้นิดนึงไม่ต้องโด่งขนาดนี้นะฮะเฉียงๆแบบนี้ อ่าลองดูเอาเฉียงที่มันสวยงามอ่ามาให้ดูหน้าใกล้ๆ นี่ครับหน้าตาหล่อเหลาเท่นะพี่ดูมาว่าหน้าตาหุ่นตัวนี้เท่บวกกับหูเป็นปีกเทวดาเนี่ยโหยังยังหล่ออ่ะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผมอืม มาเสร็จสมบูรณ์ Gosei Great นี่ อืมใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยนะฮะหมุนโชว์ตัวหน่อยครับพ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 ับด้านข้างพัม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 โอ้ถอยออกมานิดนึงนะฮะปีกปีกติดรูปรีวิวแมนด้านหลัง พอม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 นี่ ด้านข้างเป็นอย่างนี้ครับ นี่ เสียบดาบไว้อย่างนี้มันดูเท่ดีเหมือนกันนะเหมือนสะพายดาบไว้ด้านหลังอะนะครับ แหม เฟี้ยวฟ้าวใช้ได้ เสียดายไม่เข้าไทยขอให้มีคนซื้อมาฉายทีเถอะต่อมาครับมาดูดาบอืม นี่ดึงออกมาแล้วตรงนี้เหมือนด้ามจับถูกไหมมาใส่มือเลย สวมลงไปง่ายๆเลยไม่มีอะไรพุ่มแบบนี้ เรียบร้อยครับนี่ใส่อาวุธแล้ว นี่ นะฮะดาบหางมังกร ทำเป็นริวคิใช่หางมังกร <laughs> นะฮะไหนโชว์ฟันโชว์ไอ้เชิบโอ้ฟันได้อ๋อ แขนลงเร็วมากเพราะมันหนัก <laughs> นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว สมมุติว่าเราไม่ใส่ปากฉลามเราจะมาใส่ปากคุณนกได้ไหม นี่ได้เหมือนกันนะครับอ่าใส่ได้เหมือนกันเอาที่ถนัดเลยถนัดซ้ายถนัดขวานะฮะ ใส่ตามชอบใจนะครับ อืมโอเคครับอ่ะก็เสร็จแล้วสำหรับ Gosei Great แต่ว่าพี่แมนจะไม่จบเพียงเท่านี้ครับพี่แมนจะมี Header อ่า Sky Bro Seic Brother Landic Brother นะครับผมมา ประกอบร่างกันด้วยมีเป็นงานกล่องแค่เจ้าตัว Sky อีกอย่างเดียวเลยนะครับ
ไงเดี๋ยวนะรีวิวแมนมันจะยาวไปหรือเปล่าผมมีตั้งเก้าหัวนะ
อ้าวยาวไปเหรอ
เออลองถามน้องๆก่อนว่าอยากดูไหมไว้ถ้าอยากดูก็ค่อยมาคลิปหน้าก็ได้
อ้าวเหรออ๋อโอเคงั้นน้องๆอยากดูไหมครับสำหรับเรา Landic Brother Seic Brother และ Sky Brother นะครับจะมาให้ชม รวดเดียวกันในคลิปหน้าเลยสำหรับหุ่นยนต์ของโกเซเจอร์นะครับถ้าอยากดูลองคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้ามีคนอยากดูเยอะๆก็จะเอามารีวิวและแปลงให้ดูกันอย่างแน่นอนสำหรับสามธาตุนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวคนที่ยังไม่รู้จะได้รู้นะครับว่าตุ่มๆพวกนี้กับ header ที่มันแยกพวกนี้มันมันอะไรยังไงและแต่ละหัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวรู้กันถ้าอยากดูนะลองคอมเมนต์ในการรีวิวของเล่นเกี่ยวกับโกเซเจอร์คลิปหน้าได้เจอกันอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์พี่ดูแมนกันด้วยนะครับและก่อนจากไปขอโฆษณาประชาสัมพันธ์นิดนึงพี่ดูแมนมีเสื้อยืดลายรีวิวแมนนะครับตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองตัวห้าร้อยห้าสิบห้าบาทมีสองลวดลายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าชอบสามารถอุดหนุนพี่ดูแมนได้นะครับทักไปใน inbox ของเพจรีวิวแมนได้เลยและสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปใครยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe หน้าพี่ดูแมนอยู่บริเวณนี้อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ